สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาได้ครึ่งปีกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ผ่านเจอเรื่องราวอะไรกันมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในเดือนมิถุนายนกันนะคะ ว่า สถานการณ์จิตวิญญาณตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ย เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้ โอ้โฮ เกิดอะไรกันขึ้นคะ มีอาการเย็นชา หรือว่ามีใครแบบรู้สึกแบบเหนื่อยท้อกับทางด้านจิตใจ สภาพจิตใจของคุณตอนนี้เป็นยังไง เล่าสู่กันฟังได้นะคะ มาเช็คพลังงานกันต่อเลย บางท่านน่ะมันเจอเรื่องราวอะไรผ่านมาเยอะแยะมากมายจนใจมันเจ็บ จนมันปวดร้าว จนมันแบบเฉยชา จนมันไม่มีความรู้สึกแล้วนะคะ มีนะคนที่เป็นแบบนี้อะ แล้วคุณกำลังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูนะว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ขอเช็คจิตวิญญาณตัวตนของคุณเพิ่มเติมค่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โฮ <chuckles> มันเป็นช่วงที่แบบคุณจะต้องใช้ความอดทนมากๆนะ อย่างที่บอกเลยบางทีใจเรามันเจ็บจนไม่รู้จะยังไงแล้ว จนมันเฉยชา มันเย็นชานะคะ มันอดทนมานาน มันผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะคะ บางทีชีวิตก็ต้องดิ้นรนต่อไปเนาะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่าที่ผ่านมาที่คุณได้เจอแล้ว แล้วเชื่อไหม คนแบบเนี้ยจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แบบเข้มแข็งที่สุด เพราะว่ามีความอดทนที่สุด มาดูกันที่สถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้มันเป็นอย่างไรคะ ไหนเล่ามาสิ เห็นไหม ดีขึ้นแล้วเหรอ <chuckles> ไหนมาดูต่อ มาดูต่อ อันนี้ออกมา โอ้โฮ คือคุณรู้เรื่องราวเหล่านี้มาค่อนข้างที่จะเยอะและนานแล้ว อดทนกับตรงเนี้ยมานานแล้ว ไม่ว่าจะอดทนจากคนที่เขาคอยเป่าหูยุแยง หรือว่าทำอะไรหรือคิดไม่ดีกับคุณนะคะ จนแบบคุณไม่เอาใจลงไปเล่นแล้ว คุณไม่ไปยุ่งกับคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณแล้วนะคะ มันอดทนมานานแล้ว มันอาจจะเป็นเวลาที่คุณแบบจะต้องลุกขึ้นสู้บ้างแล้วก็ได้นะคะ ใช้สถานการณ์ต่างๆเข้ามาพลิกแพลงให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ได้อย่างมั่นคง อยู่ได้อย่างรอดปลอดภัยนะคะ ใครที่เอาใจลงไปเล่นมากจนเกินไป ก็จะเจ็บปวดได้ แต่ใครที่ออกมาจากสถานการณ์นั้นได้แล้ว รู้จักการใช้ ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานกับครอบครัวกับคนรักนะคะถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอไม่ได้เทใจให้กับคนเหล่านั้นไปจนหมดคุณก็จะมีทางออกให้กับตัวคุณเองคุณจะโอเคขึ้นจะดีขึ้นเป็นลำดับนะคะจากประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้เติบโตได้เรียนรู้มาอย่างนี้เลยนะคะส่วนใครที่คิดไม่ดีกับคุณใครที่คอยเป่าหูอยู่ทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ยก็ รอให้ธรรมชาติจัดสรรนะคะคุณไม่ต้องไปทำอะไรพลิกแพลงสถานการณ์ให้ได้แล้วก็จะดีขึ้นเองนะคะ มาดูกันซิจะดีขึ้นยังไงบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสภาพแวดล้อม เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างนะคะ สุขภาพร่างกายการงานการเงินเป็นอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันค่ะ เริ่มที่ใบแรกเลย โหจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณแบบ <chuckles> งานราษฎร์งานหลวงมาหมดเลยนะเรื่องตัวเองก็เยอะพออยู่แล้วนะคะเรื่องคนรอบข้างบริวารที่คุณจะต้องมาคุมมาดูแลก็เยอะเหมือนกันนะบางทีคนรอบข้างของคุณก็อาจจะโยนงาน ที่ไม่ใช่ของคุณน่ะเป็นงานของเขาแล้วเขาไม่ทำโยนมาให้คุณรับผิดชอบช่วงนี้อาจจะต้องทำงานแบบสะบักสะบอมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีเรื่องให้คุณต้องจัดการเยอะแยะมากมายเลยอาจจะล้นมือก็ได้นะคะ ทางด้านสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจนะคะสภาพแวดล้อมของคุณ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ อาจจะมีการเดินทางเบาๆนะคะได้เหมือนกัน แล้วเป็นช่วงที่คุณจะ ต้องใช้ความอดทนน่ะ ในทางด้านสภาพจิตใจของคุณนะอะไรที่มันไม่ดีต่อใจคุณก็อดทนไว้นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้อง แสดงความ โมโหโกรธหรือว่าอะไรออกไปมากมายนะคะให้คุณนิ่งๆใจเย็นๆใจร่มๆเข้าไว้นะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะค่อยๆคลี่คลายเนาะแล้วก็อย่างที่บอกอย่าทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะไม่งั้นจะส่งผลกระทบกับสุขภาพร่างกายของคุณได้เพราะคุณค่อนข้างที่จะ เครียดกับ เป็นคนที่มีการวางแผนน่ะค่ะมันเลยทำให้คุณแบบจริงจังเป็นจริงจังมากลงรายละเอียดทุกอย่างมันต้องเป๊ะมันต้องปังมันต้อง perfect ก็เลยจะทำให้ ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง อย่าหักโหมมากจนเกินไปนะคะทีนี้มาดูกันค่ะว่าคุณมี อำนาจบารมีมากน้อยแค่ไหนมีอะไรจะเข้ามาให้คุณจะต้องตัดสินใจในช่วงเดือนนี้หรือเปล่านะคะ โอ้โฮจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะแล้วคุณน่ะจะคุยกับเขาได้เป็นอย่างดีมีการช่วยเหลือมีการ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาคุณเนี่ยงานเยอะเกินไป คุณสามารถไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานกับคุณได้หรือว่าคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่มาร่วม project ใหม่กับคุณเพื่อนร่วมงานใหม่ของคุณหรืออาจจะเป็นลูกน้องบริวารใหม่ก็ได้นะคะเข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะได้พูดคุยได้ปรึกษาหารือกันนะคะคือ บางคนน่ะเขาไม่มีอำนาจในคำพูดของตัวเขาเอง พูดอะไรใครก็ไม่ฟัง แต่ตัวคุณน่ะ คุณพูดได้ คุณอยากจะให้ใครช่วยเหลือ คุณอยากจะได้รับความช่วยเหลือจากใคร คุณสามารถเสนอหรือว่าไปพูดไปเต๊าะอะไรอย่างงี้เขาได้เลยนะ เป็นไงล่ะ คุณจะมี partner ที่เขาพร้อมที่จะมอบ connection ดีๆให้กับคุณ คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วงนี้ connection ของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ อยากทำอะไร อยากติดต่ออะไรเนี่ย ใช้ connection ของคุณในช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีโอกาสลาภลอยหรือไม่คะ โอ้ Page of Cups นะ คุณจะใช้เงินไปกับ เรื่องราวหรือว่าสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถูกอกถูกใจหรือเปล่า อาจจะใช้เงินไปกับการปรนเปรอความสุขของคุณ ไปตามล่าความฝัน ไปท่องเที่ยว ไปเป็นติ่ง ไปเป็นแบบดู ซีรีส์ ดูดารา อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้ ความเป็นเด็กของคุณ แบบ ใช้เงินซื้ออะไรที่มันทำให้คุณสบายใจ บางสิ่งบางอย่างเราเจ็บปวดมันมานานแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องใช้เงินไปกับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่มันเป็น passion ของเรา สิ่งที่ทำให้เราใจฟูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ตาลว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะออกไปหา passion ออกไปบางทีอาจจะได้พบเจอ connection ดีๆก็ได้นะคะ อาจจะไปที่สวนสนุกไปต่างประเทศไปหาอะไรที่แบบที่มันเป็น passion ของตัวคุณเองอะ แล้วถ้าจะมองว่า มี ลาภลอยไหม ตาลจะมองว่ามีลาภลอยเกี่ยวกับการเดินทาง การไปชอปปิง การกิน อะไรแบบเนี้ยค่ะ ของแบบกระจุกกระจิกของน่ารักๆอะไรแบบนี้มากกว่า ที่ไม่ใช่แบบลาภลอยที่ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะ อาจจะได้เป็นลาภลอยที่แบบมาจากคนรอบข้าง มาจากกัลยาณมิตรอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ happy นะ อย่างน้อยลาภลอยมีคนชวนไปกินชวนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค <chuckles> มาดูกันต่อค่ะ โอ้โฮ Queen of Swords นะ บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง คิดจริงจังนะ กับสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ บางท่านอาจจะวางใช้กำลังวางแผนกับเงินก้อนเงินเก็บของคุณ หรือว่ามีการ คิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะต้องใช้เหตุและผลในการคิด วิเคราะห์พิจารณานะคะ สมมติว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่าเงินก้อนนี้คุณจะทำอะไรดี คุณจะต้องตรงไปตรงมา คิดให้มันแบบ คิดจริงจังอะว่าคุณจะทำจริงๆนะ หรือว่าสิ่งของที่เป็นมูลค่าที่คุณมีอยู่ คุณจะทำอะไรกับมันอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าจะทำก็ให้เคารพการตัดสินใจของตัวเอง คิดให้ดี คิดให้เยอะๆว่าจะทำอะไรนะคะ ลองดูซิว่า ลองดูจากมุมมองหลายๆอย่างเนาะ เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นทรัพย์สมบัติมูล มูลละเนาะทรัพย์สมบัติสิ่งที่คุณมีอยู่สิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยซ้ำอาจจะเป็นรถอาจจะเป็นนาฬิกา Rolex หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะสิ่งที่มันเป็นมูลค่าของคุณนะบางทีคุณอาจจะกำลังคิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ลอง ปรับทัศนคติแล้วลองคิดแบบตรงไปตรงมาในมุมมองของตัวเราเองในมุมมองของคนอื่นด้วยนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าคือตาไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรแต่คุณมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ลองดูซิว่าคุณคิดอะไรเนาะ แต่ละคนมีการคิดไม่เหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ มีอะไรที่คุณจะต้องเหนื่อยไปกับมันบ้างนะคะโอ้โฮเรื่องงานชัดเจนนะ งานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีพรอเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายให้กับคุณด้วยนะแต่ว่าคุณได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยกับการทำงานมีงานใหม่งานงอกขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ตาลมองว่าคุณสามารถจัดการได้นะคะด้วยโอ้โฮศักยภาพของคุณ คุณเป็นคนที่แบบมีวุฒิภาวะมี เพราะว่าไม่ว่าจะมีเรื่องร้อนอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณก็สามารถใจเย็นของคุณได้ดูดิแข็งเป็นหินเห็นแข็งเป็นแบบก้อนน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ เออนะคะเพราะฉะนั้นก็ทนแต่อย่าหักโหมมากจนเกินไปนะระวังสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสามารถปรึกษาใครได้บ้างคะมีใครจะเข้ามาช่วยคุณหรือเปล่าโอ้โฮ คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าเข้ามาสนับสนุนคุณถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับคนเก่าๆคนที่แบบคุณไม่ได้เจอกันมานานแล้วเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าเป็นเพื่อนเก่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ มีการมานัดมาเจอกันหรือแม้กระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ดีหรือว่าจากที่เก่าก็ดีนะคะจะได้รับการมาพบปะพูดคุยกัน มีการแบบช่วยเหลือสนับสนุนกันได้เป็นอย่างดีเลยนะกองนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะด้วยใจคุณนี่แบบโอ้โฮนิ่งสนิทมากนะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเครียดในใจก็ได้นะเครียดหลบในอะไรแบบเนี้ยแล้วไม่รู้ตัวก็เราต้อง ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพนะคะ มีอะไรจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกไหมคะในช่วงเดือนนี้ เรื่องงานอีกแล้วนะระวังทำงานเยอะนะงานมันจะเข้ามาทุกช่องทางเลยยิ่งถ้าเกิดคุณมี ช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งโอ้โฮมะรุมมะตุ้มนะเป็นจริงๆเป็นช่วงเวลาที่ควรจะกอบโกยนะคะไพ่ขึ้นมาดีหมดเลยยกเว้นเรื่องงานเยอะจนเกินไปนะคะระวังสุขภาพเท่านั้นเองนะกับการโหมทำงานหนักเรื่องกัลยาณมิตรหรือว่าเรื่อง คนที่จะเข้ามาคอย support คุณเนี่ยมีนะคะไม่ต้องกังวลอะไรนะส่วนใครที่คิดไม่ดีกับคุณก็ปล่อยเขาไปนะคะคุณแค่ ใจเย็นๆใจร่มๆพลิกแพลงตามสถานการณ์ก็สบายชิลๆแล้วค่ะ มาดูกันค่ะสำหรับคนโสดนะในช่วงเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่จะได้สละโสดหรือไม่คะชาววันศุกร์ โอ้โฮ เป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นช่วงเวลาที่บ้างานสุดๆนะ จะมีไหมนะ ก็รอคอยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแบบจะบ้างานอย่างเดียว ยังรอคอยคนที่ใช่มาอยู่ แต่จะเจอไหมล่ะ โอ้โฮ ไอ้คนรอก็รออะเนาะ คนที่แบบจะมาก็ไม่ขยับเขยื้อนเลย ยังนั่งอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตาลมองว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีคนมีการแอบชอบหรือแอบมองอะไรอยู่ ก็จะยังแอบมองอยู่อย่างนั้นนะ ยังไม่ action ยังไม่ลุกขึ้นมาจีบ ยังไม่แบบทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ อาจจะยังมองๆหรือว่าคอยเฝ้ามองอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ คนที่มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คู่รักคู่ครองแต่งงานก็ได้ หรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความรักในเดือนมิถุนายนค่ะ โอ้โฮ เป็นช่วงเวลาที่แบบมีเสน่ห์ดึงดูดกันสุดๆเลยนะ ทั้งคุณและคนรักของคุณนะคะ มีการ สื่อถึงกันมองตาก็รู้ใจอะไรแบบนี้เลยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรเราต้องการอะไรมันมีแรงกดของแรงดึงดูดคุณและเขาเข้าหากันนะคะ อะไรที่ ยังไม่เจอก็อาจจะเวียนกลับมาเจอกันได้ในอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ไปหาอะไรเก่าๆทำกันก็ได้ อย่างเช่น เนี่ยไปเที่ยวสวนสนุกเติมเต็มความกระปรี้กระเปร่าเติมเต็ม passion ความชื่นมื่น ความหวาน ความโรแมนติกให้แก่กันและกัน แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ อยากจะให้คุณน่ะเก็บโมเมนต์นี้ไว้เนาะ บางทีเขาอาจจะชวนคุณไปออกเดตแบบโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ มันจะเป็นแบบเหตุการณ์ที่แบบ อุ๊ย ไม่ได้คาดคิดอะว่าเขาจะทำให้เรา เขาจะมาเซอร์ไพรส์เรา เขาอาจจะ เอาดอกกุหลาบ ช่อโตๆแบบนี้มาให้คุณก็ได้นะคะ โอ้โฮ แล้วความรักของคุณก็จะชื่นมื่นเนาะ มาดูกันซิ เดือนนี้มีอะไรจะแนะนำท่านที่เกิดวันศุกร์คะ เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ หลังจากที่คุณตรากตรำทำงานมาเยอะแยะมากมายแล้วรอเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะคะ อะไรที่แบบ เหมาะสมถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้วคุณก็จะได้รับนะคะ <chuckles> ไม่รับฟังนะ อย่างที่บอกเลยถ้าเกิดมีใครมาคิดไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณนะไม่ต้องไปฟังเขาปิดหูเลย บางสิ่งบางอย่าง ท่านที่เกิดในวันนี้เนี่ย บางทีเราอาจจะบางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไม่เห็นได้ตามคำขอเลย บางทีอาจจะยังไม่ถึงวาระของคุณ ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้รับพรพรนั้นนะคะ หมั่นเติมบุญ หมั่น ปฏิบัตินะคะ ทำดี คิดดี ทำดี ทำบุญทำทาน แล้วเมื่อถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือคุณ ท่านจะช่วยเหลือคุณเองนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความสามารถของคุณ ใช้ สิ่งที่คุณมีมา ความพยายามต่างๆ ให้เกิดผลนะคะ ถ้าเกิดคุณเอาแต่ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีมันร้องขอมากเกินไปจนคุณใช้บุญเก่าคุณหมดแล้ว แล้วคุณไม่มีบุญใหม่เติมมา มันก็จะทำให้ต่อยอดไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง หมั่นเติมบุญด้วยนะ เพราะตอนนี้ถ้าคุณขอไปท่านก็ยังไม่รับฟังนะคะ จะต้องโชว์ศักยภาพด้วยตัวคุณเองนะ อีกหนึ่งใบค่ะ เนี่ย ปล่อยชิล อะไรที่มันเครียดมากจนเกินไป โอ้โฮ ให้คุณแบบ ชิลๆ สบายๆ นะคะ อย่าไปเครียดมาก เพราะการที่เราเครียดมากจนเกินไปอะ จมอยู่กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ พวกเนี้ยมากจนเกินไป มันทำให้เราหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยใจชิลๆ หมั่นปฏิบัติ ทำบุญทำทาน ออกไปหาอะไรใหม่ๆ ให้มันเติม passion ของคุณ มันจะทำให้งานของคุณ ความรู้สึกของคุณมันลื่นไหลแบบ ชิลๆ ก็ขออยากจะให้กองนี้เนี่ยชิลตามภาพนะ <laughs> แต่บางทีถ้าเกิดใครที่ชิลมากเกินไปอันนี้ต้องระวังนะคะ อยู่ในความพอเหมาะพอควรเนาะ เพราะคน ท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะชอบเสพสุขนะคะ อะไรที่สวยๆงามๆ อะไรที่อยู่แล้วมีความสุข ไปแล้วสบายใจ คุณจะไป คุณจะชิลแบบ บางทีถ้าชิลเกินไปจะ เดือดร้อนการงานได้นะคะ กลับมาแบบเอาแต่ไปชิลอะ ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย กลับมางานกองเป็นภูเขานี่จบเลยนะ เหนื่อยหลายเท่าเลยนะคะ ดูกันค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายอยากจะบอกอะไรคุณ Cowrie Shell นะคะ Abundance โอ้โฮ เห็นไหมมันถึงเวลาเก็บเกี่ยวของคุณแล้วอะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้ ปุบปับรับทรัพย์รับโชคนะคะ ไม่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจจะมาจากสิ่งที่คุณทำมาด้วยตัวของคุณเองนะคะ ใครที่ได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ โอ้โฮ ทำงานมา หนักหนาสาหัส ทำงานมันเหนื่อยมากๆแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ ได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะ บางทีอาจความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็ได้มาเป็น รูปสมบัติ บางท่านได้มาเป็นผลกำไร บางท่านทำอะไรแล้วได้รับเป็นชื่อเสียงแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แต่คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความอยู่ที่ดีมากขึ้น ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ ตาลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายนค่ะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกตาลฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tann Healing Tarot ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ